ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนซื้อตัวละครได้ด้วยเหรียญนี่นะครับน้องสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ามีเหรียญกอรอย่อเยอะๆนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนซื้อนะครับน้องว่าตัวละครที่ซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับน้องจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับน้องสามารถซื้อได้ยังไงนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องว่าวันนี้สามารถซื้อได้แล้วนะครับน้องๆก็ดูคลิปพี่ได้เลยนะครับเนาะดูให้จบนะครับน้องๆก็จะเข้าใจเองนะครับเนาะว่าสามารถซื้อได้วันไหนนะครับเนาะแล้วก็สามารถซื้อได้ยังไงเนี่ยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่คอมเมนต์กันมาเยอะมากนะครับเนาะว่าสอนหน่อยนะครับพี่อยากซื้อตัวละครด้วยเหรียญสอนผมหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนซื้อละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปรับตัวละครฟรีๆหรือว่าสอนซื้อตัวละครด้วยเหรียญนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีของฟรีมาแจกให้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะดูคลิปนี้ให้จบนะครับน้องๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรกาลิน่ามูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอล็อกหนึ่งตัวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นแบบว่าทุกๆสัปดาห์นะครับเนาะพี่มีแจกหนึ่งครั้งได้เลยครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็จะเป็นกับวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับน้องๆที่พี่จะมาแจกให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่ใช่สายฟรีไม่ใช่สายเติมนะครับเนาะแต่อยากได้เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เติมให้ละกันนะครับเนาะถึงเป็นสายฟรีอยากได้เพชรพี่ก็สามารถเติมให้ได้นะครับน้องๆมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่าครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมซื้อตัวละครได้ด้วยเหรียญนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาเซิร์ฟเวียดนามแล้วนะครับถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปซื้อในเซิร์ฟเวียดนามได้เลยนะครับเนาะแต่สำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็มาลุ้นนะครับเนาะเพราะว่ามีข่าวหลุดมานะครับน้องๆว่าเดือนสองนะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นการซื้อตัวละครได้ด้วยเหรียญนั่นเองนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับน้องๆก็คือตอนนี้สามารถเข้าไปซื้อได้ในเซิร์ฟเวียดนามแล้วนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องๆได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เล่นเซิร์ฟไทยแล้วก็อยากซื้อได้แบบนี้นะครับน้องๆก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆอาจจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะประมาณเดือนสองเนี่ยนะครับน้องๆก็รอลุ้นนะครับเนาะรอ จี เอ็ม ประกาศนะครับน้องๆเพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะก็วุ่นเรื่องเกมจะปิดอยู่นะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ทำใจกันนิดนึงนะครับน้องๆแต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าในเร็วๆนี้นะครับน้องๆจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกล่องตัวนี้นะครับน้องๆที่แบบว่ามีตัวละครในนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับน้องๆเกือบครบทุกตัวเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า อยากได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับน้องๆกล่องตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจกให้นะครับน้องๆก็เป็นวันที่สิบสี่นะครับเนาะเดือนสองนะครับน้องๆตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าจะมาแจกให้แบบนี้นะครับเนาะสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆในนี้นะครับเนาะก็มีตัวละครถึงยี่สิบเก้าตัวเลยนะครับน้องๆรวมถึงตัวใหม่ด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครนะครับน้องๆก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นกล่องนะครับน้องๆเราก็เราสามารถเลือกได้หนึ่งตัวนะครับเนาะก็ไม่ต่างอะไรกับซื้อได้ด้วยเหรียญเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็มีฮายาโตะนะครับเนาะมีหมอโค้งมีหมอโคอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็ครบเลยนะครับเนาะนี่นะครับเดี๋ยวพี่เลือกให้ดูนะครับเนาะพี่สามารถรับได้นะครับน้องๆก็คือหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับเนาะหนึ่ง ไอ ดี สามารถเลือกรับได้หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟบราซิลนะครับเนาะที่แบบว่าวันนี้นะครับมาแจกเพชรแล้วก็แจกตัวละครนะครับน้องๆก็คือการแจกเพชรครั้งนี้นะครับเนาะก็มีถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครฟรีๆมาแจกให้ด้วยนะครับน้องๆก็มีแบบว่าตัวละครฮายาโตะนะครับเนาะมาแจกให้นะครับน้องๆโมโคนะครับเนาะลอล่านะครับน้องๆหรือว่า หมอโคงนั่นเองครับน้องๆที่แบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเอล็อกนะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟบราซิลนะครับน้องๆแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะถ้าอยากได้เพชร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเองนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงมาแจกด้วยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟบราซิลตอนนี้นะครับน้องๆก็ดีใจด้วยจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟแจกจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะก็มีทั้งตัวละครมีทั้ง skin สัตว์เลี้ยงมีทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะแล้วก็มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับน้องๆแล้วก็แจกเพชรฟรีๆให้ด้วยนะครับเนาะก็เยอะมากๆเลยนะครับน้องๆก็เกือบเป็นหมื่นเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ง่ายๆนะครับน้องๆก็คือ หมื่น เพชรนั่นเองครับเนาะก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็แจกให้คนละหมื่นเพชรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟบราซิลนะครับเนาะที่ตอนนี้นะครับน้องๆกำลังฮือฮาเล่นกันเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆถ้าใครอยากได้เพชรเป็นหมื่นๆนะครับก็คือสามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟบราซิลได้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามานะครับก็เจ็ดวันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ดีใจด้วยแทนสายบราซิลแล้วกันนะครับน้องๆก็คือแทนสายฟรีบราซิลแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือมีการเก็บโทเค็นนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะโทเค็นก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือจะมีโทเค็นดวงจันทร์นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีโทเค็นเป็ดน้อยตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆไม่ใช่ดวงจันทร์เฉยก็คือดวงอาทิตย์นะครับน้องๆแล้วก็มีเป็ดน้อยตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าของฟรีที่จะมาแจกนะครับน้องๆที่เขาแจกกันนะครับเนาะก็คือจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับน้องๆก็คือ อันแรกนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของบัตรเพชรนะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถแลกได้ถึงสิบใบนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะก็เป็นบัตรกรอย่อนะครับที่แบบว่าสามารถแลกได้ถึง สามสิบ ใบนะครับน้องๆก็คือแลกได้เยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็อันสุดท้ายนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของเพชรนะครับเนาะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับน้องๆฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆนะครับน้องๆก็ หนึ่งหมื่น เพชรนั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีโทเค็นนั่นเองนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นโทเค็นสองพันยี่สิบสองนะครับเนาะที่แบบว่าจะแจกให้นะครับน้องๆก็คือหายากมากๆเลยนะครับเนาะกับโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครมีนะครับก็รับไปเลยในส่วนของเพชรนะครับเนาะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมเซิร์ฟบราซิลนะครับน้องๆก็แจกจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเติมเกมตอนนี้นะครับน้องๆแต่ไม่อยากเติมเพราะว่าเซิร์ฟจะปิดนะครับน้องๆก็คือไม่ต้องห่วงนะครับเนาะเพราะว่าเกมตอนนี้นะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ปิดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเติมเกมก็สามารถเติมได้นะครับเนาะตอนนี้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็แจกของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของตัวละครนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของมาเชเต้นะครับน้องๆเราก็มีอีกของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆอยากได้สัตว์เลี้ยงอยากได้เพชรนะครับเนาะกิจกรรมเซิร์ฟบราซิลนะครับน้องๆก็คือแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเซิร์ฟเราแจกแบบนี้นะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยอยากให้เป็นเซิร์ฟเราจริงๆนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆแต่อีกไม่นานนะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟของเราก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของตัวละครนั่นเองครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตัวละครนะครับในเร็วๆนี้จะมาแจกด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าพี่มารายงานให้ดูแล้วนะครับเนาะว่ากิจกรรมซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนะครับเนาะตอนนี้ก็อัปเดตมาแล้วนะครับน้องๆก็เป็นเซิร์ฟที่สามแล้วนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็รออีกแป๊บนึงนะครับเนาะน่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเราก็อย่าลืมนะครับน้องๆถ้าอยากได้ตัวละครเอหลอกนะครับเนาะอยากได้เพชรฟรีๆนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟบราซิลตอนนี้แจกอยู่นะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับเนาะก็แจกเพชร หนึ่งหมื่น เพชรนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของตัวละครด้วยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆมา สำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆใครที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับน้องๆก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย